หน้ากาก
อันนี้อ่านว่าอะไรเซฟ
นกกก
นกกกเหรอ อ่านผิดแล้ว
แล้วเนี่ย
มันอ่านว่า นก
อันนี้หน้ากาหัง
เข้าใจเปล่า
มันพิมพ์ผิดหรือเปล่า มันต้องเป็นนกกาหังหรือเปล่า
กก นกกก นกกาหัง
หน้ากาหัง นก หรือ หน้ากาหัง นั่นชื่อมันเหรอ ทำไมชื่อมัน
ปาว่าเขาพิมพ์ตกไปตัวหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ เป็นไปได้
ก็มันไม่ใช่นกไง
มันชื่อนกกาหังจริงเหรอ ไม่ใช่
เป็นนกที่ตื่นเช้าและส่งเสียงร้อง เดี๋ยวกล้วยอย่าพึ่งสิ กลัว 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 กล้วยใจเย็น พี่อัดคลิปอยู่เข้าใจไหม กล้องมันสั่นไปหมดแล้ว
มันพูดจาไม่สบายด้วยนะ กลัว กลัว
มันพูดจาไม่เพราะนะครับ
พูดคำหยาบด้วยนะ
เนี่ยพูดคำหยาบมาก ไม่ดี ไม่ดี
พฤติกรรม กุ้งกุ้งกุ้ง
พีเอฟซี พีเอฟซี อันนี้อ่านว่าอะไร
ฮะ
อันนี้อ่านว่าอะไร
นกกกนะ
ผิด นก
ไหนอะคำว่า ไหน
ไปดีกว่า เริ่มทุเรศขึ้นทุกที